อันนี้เป็นการเปลี่ยนแบตรถเก๋งนะครับ Nissan Tiida เครื่อง 1.8 นะครับ ก็จะใส่แบต Amaron รุ่น Amaron GO 46B24L นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดขั้วเล็กนะครับ น้องพี่ฝากถือกล้องให้พี่นิด ถ่ายตอนพี่เปลี่ยนก็ได้
ได้ได้ครับผม
อันนี้ถอดน็อตเหล็กคาดนะครับ มีน็อตอยู่2ตัว ถอดขั้วลบก่อนอันนี้ดับเครื่องเปลี่ยน แล้วก็ถอดขั้วบวกนะครับ ยกแบตได้เลย ใส่ลูกใหม่แทน ใส่ขั้วบวกก่อนขั้วลบ จากนั้นใส่ขั้วลบ ใส่เหล็กคาด ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็น Amaron GO 46B24L ก็สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ อันนี้อยู่ใน Nissan Tiida เครื่องยนต์ 1.8 นะครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ